สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกอ่าเบส มือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เป็น แบรนด์ของ Shimano Titanos Digitana EX สี่พัน ครับ เป็นคาร์บอนทั้งตัวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคาร์บอนครับ ก็จะมีโลหะอยู่บ้างตรงตัวนี้ตัวนี้ ก็สภาพโดยรวมก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มีจอดิจิตอลวัดระยะสายด้วยครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ ก็หมุนลื่นพอสมควรครับ Free spool Free spool ก็ หมุนประมาณนี้ครับ แล้วหมุนก็มันก็จะเด้งกลับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอ่า หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ เป็นสวิตช์ ตัวนี้ก็หมุนทางเดียวครับ การกลับทำงานปกติครับ ส่วนจอดิจิตอล เช็คระยะสาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะดึงสายออก ดึงสายออก เดี๋ยวปรับปรับ free spool ขึ้นอยู่ครับ ศูนย์จุดห้า เมตรละ หนึ่ง เมตร แล้วก็ใช้งานประมาณนี้ครับ อ๋อ สายพันแล้ว ก็ผมก็จะมาเช็ค ระบบการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็ส่วนขนาดก็ ก็ตัวใหญ่อยู่พอสมควรครับ ก็ความนี้ก็ประมาณ ประมาณสิบกว่าเซนเลยครับ ความกว้างก็ ก็สิบเซน ก็ประมาณนี้ครับ ตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าฝ่ามือครับ ส่วนระบบเบรกก็ตัวนี้มีคลิกเสียงครับ ปลาล่างมีคลิกเสียง ปลาล่างก็จะมีคลิกเสียงดังประมาณนี้ครับ เบรกก็ เบรกแน่นแน่นอนครับ เบรกอยู่แน่นอน ส่วน หัวเกียร์สายก็ ทำงานปกตินะครับไม่มีสะดุด หมุนลื่นนะครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจแล้วก็แคปรูปทักแชทสอบถามกันได้ครับ ตรงนี้เป็น R นี้เป็นน่าจะเป็นล้อกลิ้งเช็คระยะสาย ครับใครสนใจก็ เข้าไปสอบถามกันได้ครับ